พี่ โอ้โห ปุ่มนี่ โอ้ย ว่าเป็นบักส้มโอแล้วครับนี่ พี้ดอกครับ พาเข้าสวนครับ พาชมสวนครับ โอ้ย น้ำ เบิ่งเอาเด้อ พุ้นนะ ท่วมเบิด เถียงนาเฮาก็เรียบร้อยครับ พุ้นนะ สีดากำลังสิเป็นหน่วยครับ โอ้ย ปีนี้น้ำยังจังเลย อันนี้เป็นบักนาวยักษ์ครับนี่ โอ้โห ติดหน่วย ดกพอสมควรครับ ช่วงติดดอกอะ ดอกเต็มต้นเลยครับ แต่ว่าช่วงนั้นมันแล้ง บัดนี้พอหน่วยเริ่มใหญ่ผัดน้ำท่วม <laughs> สลับกัน โอ้ ฟังพุ้นแฮงจังครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้ย เหงา ย่างน้ำท่วมมันละเมื่อยเนาะ พี่ครับ นาวยักษ์เด้อนี่ ไร้เมล็ดครับนี่ บ่แม่นบักส้มโอเด้อ คนเห็นเข้าใจว่าส้มโอ มันบ่แม่นเด้ครับพี่ โอ้ย พุ้นน่ะ เห็นบ่ครับ นี่ ชุดใหม่ครับนี่ ชุดแรกก็ดอกดก แต่ว่ามันหล่นครับ มันแล้งน้ำ บัดนี้พอมีน้ำผัดน้ำท่วมบัดนี้ เพีย มะนาวยักษ์ไร้เมล็ดครับ อุ้ย ปุ่มนี่ครับ แฮงจัง พี่ โอ้โห ปุ่มนี่ โอ้ย ว่าเป็นบักส้มโอแล้วครับนี่ พี้ดอกครับ ช่วงออกดอกนี่ โอ้ ดอกหอมเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสิลุยน้ำออกไปครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันครับ